สวัสดีครับผมพบผม TALLMAN แฟนทัสซัมอีกแล้ว แล้วก็ พี่หมีเองจ้า สวัสดีจ้า นายข้ามช่องมาหาช่องฉันเลยนะ แหมแหมก็มาเรื่องชี้แจงนิดหน่อยๆมันก็นะ แล้วนายจะชี้แจงอะไรก็ว้าไปเลยนะ ส่วนใครอยากมาร่วมทำบุญใส่ซองก็ใส่ได้ใน ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องชี้แจงขอไปก่อนละอย่าโดนเขาด่า เอาง่ายๆครับ คลิปชี้แจงสำหรับคนที่อยากจะเข้าไป ในดิสของ Five Nights เอฟ ซี ไทย ซึ่งมีแต่คนแบบอยากจะเข้าไปมาก เห็นในไลฟ์ก็คือมีแต่คนอยากจะขอเข้าไป แต่ว่าทำไมถึงเข้าไปไม่ได้ เห็นผล เลยนะครับ ผมก็จะอธิบาย รายละเอียดว่าทำไมถึงเข้าไม่ได้ อ่า เริ่มจากอย่างแรกเลยครับ คือดิสที่ผมและสมาชิก หรือเจ้าของช่อง Five Nights เนี่ย เอาง่ายตอนนี้มันเป็นดิสส่วนตัว เอาไว้คุยเรื่องงานหรือ ภาคอะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งมันเคยมีกรณีที่แบบ เคยสร้างดิสไว้อีกดิสหนึ่งซึ่งเป็นดิสแบบเชิญคนเข้ามาดิสนี้อะไรเงี้ย ซึ่งกระแสตอบรับมันแบบ คนก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ นานๆจะมีคนมาคุยสักที หรือนั้นเข้ามาก็เข้ามาเฉยๆครับ มันก็ไม่ได้คุยอะไร และบวกกับเหตุการณ์ คือ มีคนมาป่วน ซึ่งคนคนเนี้ย ผมก็ยังเห็นในไลฟ์ว่าเขาก็ยังโผล่มา ซึ่งเขาก็ยังอุตส่าห์มาขอ เข้ามาในดิสของกลุ่มเรา ซึ่งในกลุ่มเราคนที่เป็นเจ้าของ ดิสและเจ้าของช่องก็จะมี อันนี้ผมขอพูดชื่อแล้วมีใครมั่ง มี คุณแดม ซึ่งพากย์เป็น โฟนโฟนกายที่ในไลฟ์ ที่แล้วครับ เขาก็มาพากย์แล้วก็พากย์เป็นพิธีกรฟินิกซ์อ่า คุณดิว ซึ่งตอนนี้คุณดิวเขาก็ไม่ค่อยอาจไม่ได้โผล่ในช่องอะไรมาก แต่เขาก็โผล่ในการพากย์ Five Nights แต่ละตอนเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณสองคนนี้ครับ อีกคนนึงก็คือเอ่อขอไปพูดชื่อกัน แต่เขาทำงานอยู่เบื้องหลัง ทำแอนิเมชันต่างๆ นานาครับ อืม ซึ่งภายในดิสเนี่ยก็คือแบบ คนคนเนี้ย เหมือนเขามาป่วน ซึ่งขอยอมรับมาป่วนแบบยังไง เขา ป่วนครั้งแรกก็คือ เขาพิมพ์ บางอย่างที่ไม่เหมาะสม นั่นก็คือ การหาว่าคนที่เข้ามาในดิสนั้นน่ะ ซึ่งก่อนนั้นนั้นผมก็เป็นแค่ ซึ่งดิสนั้นน่ะผมเป็นคนดูแลอยู่ตอนนี้ก็คือดิสนั้นซึ่งไม่รู้ว่า ตอนนี้ผมออกมาแล้วซึ่งไม่รู้ว่าดิสนี้ดิสอันนั้นน่ะมันยังอยู่หรือว่ายุบทิ้งไปหมดแล้วแต่ในส่วนตัวคือโดน ระเบิดทิ้งไปแล้ว ก็คือง่ายๆก็คือ เขาว่าสมาชิกตอนนั้นผมก็เป็นแค่คนธรรมดาเขาว่าบอกว่า คนดูทั้งหลายหรือ เราต่างๆนานาเนี่ย เป็น เพียงเพียงแค่หมารับใช้ของเจ้าของช่องซึ่งหมายถึงท่านแดม ซึ่งการพิมพ์อย่างเงี้ยมันเป็นแบบ การหาเรื่องคนดูและคนอื่นๆซึ่งตอนนั้นผมก็เป็นหนึ่งสมาชิกเจ้าของเอ่อในดิสนั้นอ่ะ มันรู้สึกไม่พอใจจนผมต้องไปแจ้งเจ้าของดิสจนแบบ ผมได้ยศตอนนั้นรู้สึกได้ยศ รองหัวหน้ามาตอนนั้นผมก็เลยดีดเขาออกไป คือมันเป็นการว่าส่วนรวมที่แบบแย่มาก อ่ะและเขาก็ยังไม่พอยังอุตส่าห์สร้างดิสเป็นครั้งที่สอง เขาอาจจะไม่ได้พิมพ์ว่าเหมือนแต่ก่อนแต่เขาก็ลงในด้านเรื่องการเมือง การเมืองแบบจ๋าเลยครับคือแบบ คือตอนนั้นมีกฎว่าห้ามคุยเรื่องการเมืองแบบซึ่งเขาเข้าใจอยู่ว่าบางคนเขาก็อยู่ฝ่ายนั้นบางคนก็อยู่ฝ่ายนี้เราก็ว่ากันไม่ได้เนาะ เออ สรุปก็คือ เขาก็ยังมาปวดในการส่งรูปลุงข้างบ้าน ส่งเรื่อยๆด้วยแล้วก็การพิมพ์แบบ ล่อแหลมการเมืองมากเกินไป อันนั้นก็ ผมก็ดีดไป ไม่ได้ผมสิ คุณดิวที่เป็นผู้ดูแลช่องอีกคนหนึ่งดีดออกไป มาครั้งสามผมจำชื่อเขาได้เอกลักษณ์การพิมพ์ชื่อของเขา ก็ยังพิมพ์คุยปกติซึ่ง ผมแบบการกระทำของเขามันก็ยังเหมือนเดิมก็เลยดีดออกไปเป็นครั้งที่สามครั้งที่สี่พอผมเห็นชื่อเขาอีกโอ้โหคือแบบเขาสร้างไอดีใหม่ตลอดเวลาเรื่อยๆผมก็เลย ดีดออกไปเลยนั่นเป็นครั้งล่าสุด ซึ่งนั่นแหละครับ มันจะต้องเจอคนป่วนอ่ะ ซึ่งอาจจะเป็นการรบกวนและมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เวลาไลฟ์ถ้าเราเปิดห้อง หรืออะไรเงี้ยครับ ห้องคุยเนี่ย จะมีคือเด็ก บางคนอาจจะไม่ติดตามจริงเงี้ยแค่แบบ อยากจะตามกระแสหรือแบบ อยากมาดูคน ดังๆเงี้ยตอนนั้นก็คือ กำลังไลฟ์เรื่องการพากย์กันอยู่ๆเด็กคนนึงเขามา เข้าไปในในคอตอนนั้นแบบยังไม่ได้ล็อกคอเอ่อในห้องคุยสำหรับการไลฟ์อยู่ๆเด็กคนนี้เขาพูดแบบ แบบอยากผมรู้จักกับพี่มาสิบกว่าปีแล้วโดยที่ช่องเพิ่งสร้างมาแค่สามปี เออ เหมือนแบบแค่อยากมาดังเฉยๆครับ ซึ่งผมคิดว่ามันแบบ อืม เด็กก็มาป่วนเยอะครับ สรุปดิสนั้นก็ระเบิดทิ้งไปแล้ว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงยังไม่เชิญคนเข้าดิส ซึ่งมีในไลฟ์มีคอมเมนต์หนึ่งผมจำชื่อเขาได้ ไม่เคยลืม ผมขอเดาว่าอาจจะเป็นตัวเขาไม่ก็ทีมงานของเขานั่นแหละ เขาใช้ชื่อว่าทีมงานของคนนั้น ผมขอไม่พูดชื่อช่องครับ เดี๋ยวจะเป็นการทำลายชื่อเสียงช่องเขาต่างๆนานา ผมก็ไม่อยากพูดมาก และในไลฟ์ผมก็ยังเห็นคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่พิมพ์แบบหยาบคาย ซึ่งไม่รู้ว่าเขาอยากจะมาคุยดีๆ หรือจะไม่ดี และอย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเข้ามาในดิสที่อันนั้นมามันจะกลายเป็นแบบเละครับ ก็เลยคิดว่ายังไม่ได้เชิญใครเข้าดิส ซึ่งต้องรอให้เจ้าของอย่างคุณแดมคุณดิว คุณแดมคุณดิวเนี่ย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นท่านแดมครับ ท่านแดมเขาก็พยายามที่จะสร้างดิสอีกดิสหนึ่ง ถ้าถึงตอนนั้นสร้างเสร็จก็อาจจะเปิดให้คนไปเข้าร่วมสนุกในดิสนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้รอก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปของช่อง Five Nights เอฟ ซี ไทย ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนั้นนะครับ หรือชื่นชมในการพากย์ผมในไลฟ์และอยากสนับสนุนช่องผม ผมก็ขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือเกลียดผมอยากจะพิมพ์อะไรคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปนี้ก็ตามสบายครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพบผมทอแมนแฟนทัสซัมอีกแล้ว แล้วก็พี่หมีเองจ้า สวัสดีจ้า นายข้ามช่องมาหาช่องฉันเลยนะ แหมแหมก็มาเรื่องชี้แจงนิดหน่อยๆมันก็นะ แล้วนายจะชี้แจงอะไรก็ว้าไปเลยนะ ส่วนใครอยากมาร่วมทำบุญใส่ซองก็ใส่ได้ในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องชี้แจงขอไปก่อนละอย่าโดนเขาด่า เอาง่ายๆครับ คลิปชี้แจงสำหรับคนที่อยากจะเข้าไปในดิสของ Five Nights เอฟ ซี thai ซึ่งมีแต่คนแบบอยากจะเข้าไปมาก เห็นในไลฟ์ก็คือมีแต่คนอยากจะขอเข้าไป แต่ว่าทำไมถึงเข้าไปไม่ได้ เห็นผลเลยนะครับ ผมก็จะอธิบายรายละเอียดว่าทำไมถึงเข้าไม่ได้ อ่า เริ่มจากอย่างแรกเลยครับ คือดิสที่ผมและสมาชิก หรือเจ้าของช่อง Five Nights เนี่ย เอาง่ายตอนนี้แบบเป็นดิสส่วนตัว เอาไว้คุยเรื่องงานหรือพากย์อะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งมันเคยมีกรณีที่แบบ เคยสร้างดิสไว้อีกดิสหนึ่งซึ่งเป็นดิสแบบเชิญคนเข้ามาดิสนี้อะไรเงี้ยซึ่งกระแสตอบรับมันแบบ คนก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ นานๆจะมีคนมาคุยสักที หรือนั้นเข้ามาก็เข้ามาเฉยๆครับมันก็ไม่ได้คุยอะไร และบวกกับเหตุการณ์ คือ มีคนมาป่วน ซึ่งคนคนเนี้ย ผมก็ยังเห็นในไลฟ์ว่าเขาก็ยังโผล่มา ซึ่งเขาก็ยังอุตส่าห์มาขอ เข้ามาในดิสของกลุ่มเรา ซึ่งในกลุ่มเราคนที่เป็นเจ้าของ ดิสและเจ้าของช่องก็จะมี อันนี้ผมขอพูดชื่อแล้วมีใครมั่ง มีคุณแดมซึ่งพากย์เป็น โฟนโฟนกายที่ในไลฟ์ ที่แล้วครับเขาก็มาพากย์แล้วก็พากย์เป็นพิธีกรฟินิกซ์อ่า คุณดิว ซึ่งตอนนี้คุณดิวเขาก็ไม่ค่อยอาจไม่ได้โผล่ในช่องอะไรมากแต่เขาก็โผล่ในการพากย์ Five Nights แต่ละตอนเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณสองคนนี้ครับอีกคนนึงก็คือเอ่อขอไปพูดชื่อกันแต่เขาทำงานอยู่เบื้องหลัง ทำแอนิเมชันต่างๆนานาครับอืม ซึ่งภายในดิสเนี่ยก็คือแบบ คนคนเนี้ยเหมือนเขามาป่วนซึ่งขอยอมรับมาป่วนแบบยังไง เขา ป่วนครั้งแรกก็คือ เขาพิมพ์ บางอย่างที่ไม่เหมาะสม นั่นก็คือ การหาว่าคนที่เข้ามาในดิสนั้นน่ะซึ่งก่อนนั้นนั้นผมก็เป็นแค่ ซึ่งดิสนั้นน่ะผมเป็นคนดูแลอยู่ตอนนี้ก็คือดิสนั้นซึ่งไม่รู้ว่า ตอนนี้ผมออกมาแล้วซึ่งไม่รู้ว่าดิสนี้ดิสอันนั้นน่ะมันยังอยู่หรือว่ายุบทิ้งไปหมดแล้วแต่ในส่วนตัวคือโดน ระเบิดทิ้งไปแล้ว ก็คือง่ายๆก็คือ เขาว่าสมาชิกตอนนั้นผมก็เป็นแค่คนธรรมดาเขาว่าบอกว่า คนดูทั้งหลายหรือ เราต่างๆนานาเนี่ย เป็น เพียงเพียงแค่หมารับใช้ของเจ้าของช่องซึ่งหมายถึงท่านแดม ซึ่งการพิมพ์เงี้ยมันเป็นแบบ การหาเรื่องคนดูและคนอื่นๆซึ่งตอนนั้นผมก็เป็นหนึ่งสมาชิกเจ้าของเอ่อในดิสนั้นน่ะ มันรู้สึกไม่พอใจจนผมต้องไปแจ้งเจ้าของดิสจนแบบ ผมได้ยศตอนนั้นรู้สึกได้ยศ รองหัวหน้ามาตอนนั้นผมก็เลยดีดเขาออกไป คือมันเป็นการว่าส่วนรวมที่แบบแย่มาก อ่ะและเขาก็ยังไม่พอยังอุตส่าห์สร้างดิสเป็นครั้งที่สอง เขาอาจจะไม่ได้พิมพ์ว่าเหมือนแต่ก่อนแต่เขาก็ลงในด้านเรื่องการเมือง การเมืองแบบจ๋าเลยครับคือแบบ คือตอนนั้นมีกฎว่าห้ามคุยเรื่องการเมืองแบบซึ่งเขาเข้าใจอยู่ว่าบางคนเขาก็อยู่ฝ่ายนั้นบางคนก็อยู่ฝ่ายนี้เราก็ว่ากันไม่ได้เนาะ เออ สรุปก็คือ เขาก็ยังมาปวดในการส่งรูปลุงข้างบ้าน ส่งเรื่อยๆด้วยแล้วก็การพิมพ์แบบ ล่อแหลมการเมืองมากเกินไป อันนั้นก็ ผมก็ดีดไป ไม่ได้ผมสิ คุณดิวที่เป็นผู้ดูแลช่องอีกคนหนึ่งดีดออกไป มาครั้งสามผมจำชื่อเขาได้เอกลักษณ์การพิมพ์ชื่อของเขา ก็ยังพิมพ์คุยปกติซึ่ง ผมแบบการกระทำของเขามันก็ยังเหมือนเดิมก็เลยดีดออกไปเป็นครั้งที่สามครั้งที่สี่พอผมเห็นชื่อเขาอีกโอ้โหคือแบบเขาสร้างไอดีใหม่ตลอดเวลาเรื่อยๆผมก็เลย ดีดออกไปเลยนั่นเป็นครั้งล่าสุด ซึ่งนั่นแหละครับ มันจะต้องเจอคนป่วนอ่ะ ซึ่งอาจจะเป็นการรบกวนและมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เวลาไลฟ์ถ้าเราเปิดห้อง หรืออะไรเงี้ยครับ ห้องคุยเนี่ย จะมีคือเด็ก บางคนอาจจะไม่ติดตามจริงเงี้ยแค่แบบ อยากจะตามกระแสหรือแบบ อยากมาดูคน ดังๆเงี้ยตอนนั้นก็คือ กำลังไลฟ์เรื่องการพากย์กันอยู่ๆเด็กคนนึงเขามา เข้าไปในในคอตอนนั้นแบบยังไม่ได้ล็อกคอเอ่อในห้องคุยสำหรับการไลฟ์ อยู่ๆเด็กคนนี้เขาพูดแบบ แบบอยากผมรู้จักกับพี่มาสิบกว่าปีแล้วโดยที่ช่องเพิ่งสร้างมาแค่สามปี เออ เหมือนแบบแค่อยากมาดังเฉยๆครับ ซึ่งผมคิดว่ามันแบบ อืม เด็กก็มาป่วนเยอะครับสรุปดิสนั้นก็ระเบิดทิ้งไปแล้วนั่นคือเหตุผลว่า ทำไมถึงยังไม่เชิญคนเข้าดิส ซึ่ง มี ในไลฟ์มีคอมเมนต์หนึ่งผมจำชื่อเขาได้ไม่เคยลืม ผมขอเดาว่าอาจจะเป็นตัวเขาไม่ก็ทีมงานของ เขานั่นแหละ เขาใช้ชื่อว่าทีมงาน ของคนนั้นผมขอไม่พูดชื่อช่องครับเดี๋ยวจะเป็นการทำลาย ชื่อเสียงช่องเขาต่างๆนานาผมก็ไม่อยากพูดมาก และในไลฟ์ผมก็ยังเห็น คอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่พิมพ์แบบหยาบคายซึ่งไม่รู้ว่าเขาอยากจะมาคุยดีๆหรือจะ ไม่ดีและอย่างที่เห็นนะครับถ้าเข้ามาในดิสที่ อันนั้นมามันจะกลายเป็นแบบ เละครับ ก็เลยคิดว่ายังไม่ได้เชิญใครเข้าดิสซึ่งต้องรอให้เจ้าของอย่างคุณแดมคุณดิว คุณแดมคุณดิวเนี่ย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นท่านแดมครับท่านแดมเขาก็ พยายามที่จะสร้างดิสอีกดิสหนึ่ง ถ้าถึงตอนนั้นสร้างเสร็จก็อาจจะเปิด ให้คนไปเข้าร่วมสนุกในดิสนั้นนะครับซึ่งตอนนี้รอก่อนนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปของช่อง Five Nights เอฟ ซี Thai ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนั้นนะครับ หรือชื่นชมในการพากย์ผมในไลฟ์ และอยากสนับสนุนช่องผม ผมก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือเกลียดผมอยากจะพิมพ์อะไรคอมเมนต์ใต้ ใต้คลิปนี้ก็ตามสบายครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. Come and fly away.